24 Pay Turn เป็นธุรกิจในเครือของบริษัท The Power Station จำกัด เปิดดำเนินกิจการตั้งแต่ปี พ.ศ. 2537 ด้วยทุนจดทะเบียน 5 ล้านบาท และจดทะเบียนบริการกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า กระทรวงพาณิชย์ถูกต้องตามกฎหมาย ให้บริการรับชำระค่าสาธารณูปโภคต่างๆ เช่นค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์บ้าน โทรศัพท์มือถือ ค่าบัตรเครดิตเป็นต้น โดยทำรายการผ่านระบบอินเทอร์เน็ต 24 Pay Turn จ่ายค่าตอบแทนการขยายการตลาดให้แก่สมาชิก ในรูปแบบแผนการตลาด Multi-Level Marketing หรือ MLM และเราจะแสดงให้คุณดูว่า 24 Pay Turn จ่าย 98,300 บาทต่อเดือนให้คุณได้อย่างไร เมื่อ H ชำระค่าเปิดบัญชี 350 บาท G ซึ่งเป็นผู้แนะนำจะได้ 150 บาท ส่วน A B C D E F และคุณได้ท่านละ 20 บาท แสดงว่าจากค่าเปิดบัญชี 350 บาทของ H 24 Pay Turn จ่ายให้ A B C D E F G และคุณ รวมทั้งหมดเป็นเงิน 290 บาท โดย 24 Pay Turn เก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการให้บริการแก่สมาชิก 60 บาท เมื่อ H ชำระค่าบริการรายเดือน 100 บาท A B C D E F G และคุณได้ท่านละ 10 บาท แสดงว่าจากค่าบริการรายเดือน 100 บาทของ H 24 Pay Turn จ่ายให้ A B C D E F G และคุณเป็นเงิน 80 บาท โดย 24 Pay Turn เก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการให้บริการแก่สมาชิก 20 บาท จากที่คุณเห็น 24 Pay Turn จ่ายให้คุณได้แน่นอน 24 Pay Turn นำค่าบริการของคนข้างล่าง จ่ายขึ้นข้างบนไป 8 ชั้น และคุณก็จะได้เงินของคนที่อยู่ใต้คุณลงไป 8 ชั้น นั่นก็คือ 9,840 คน แสดงว่าคุณและทุกคนสามารถสร้างรายได้เกือบหลักแสนต่อเดือน ด้วยการลงทุนเพียงครั้งเดียว 350 บาทเท่านั้น ย้ำอีกครั้ง 350 บาทครั้งเดียวเท่านั้น และทั้งหมดนี้คือที่มาของ 98,300 บาทต่อเดือนของคุณ สวัสดีค่ะ ทีมงานทูทัสมี ขอเชิญคุณเข้าร่วมธุรกิจ 24 Pay Turn ธุรกิจบริการรับชำระค่าสาธารณูปโภค ที่สามารถสร้างรายได้ให้คุณอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียว จะดีไหมคะ ถ้าคุณมีรายได้เพิ่มขึ้น 90,000 กว่าบาทต่อเดือน เรามีวิธีที่สามารถสร้างรายได้ให้คุณถึง 98,300 บาทต่อเดือน โดยใช้เงินลงทุนครั้งเดียว 350 บาทเท่านั้น ย้ำอีกครั้ง 350 บาทเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญคุณทำได้แน่นอน เรามาดูวิธีกัน เริ่มต้นโดยคุณเปิดบัญชีกับทาง 24 Pay Turn 1 บัญชี 350 บาท และมีค่าบริการรายเดือน เดือนละ 100 บาท ตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไป เงื่อนไขในการที่คุณจะได้ 98,300 บาทต่อเดือน มีอยู่ข้อเดียวเท่านั้นคือ ภายในเดือนแรก คุณแนะนำคน 3 คนมาเปิดบัญชีเหมือนกับคุณ เมื่อคุณได้ครบ 3 คนแล้ว เป็นอันเสร็จหน้าที่ของคุณ มาดูกันว่า 98,300 บาทต่อเดือนของคุณมาอย่างไร เดือนที่ 1 24 Pay Turn บอกว่า เมื่อคุณแนะนำคนมาร่วมเปิดบัญชีกับคุณ คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่น 150 บาทต่อคน และจ่ายให้คุณทันที เพราะฉะนั้นในเดือนที่ 1 คุณแนะนำ3คน 24 Pay Turn ก็จะจ่ายเงินค่าคอมมิชชั่นให้คุณคือ 450 บาท คุณเก็บขึ้นมา 350 บาท เหลือไว้ 100 บาทเป็นค่าบริการในเดือนถัดไป จากเงื่อนไขข้อเดียวของเรา แสดงว่าคุณได้ทุนคืนมาเรียบร้อยแล้ว และเป็นอันเสร็จหน้าที่ของคุณ ต่อจากนี้ไป คุณก็รอรับเงินอย่างเดียว และตั้งแต่เดือนที่ 9 เป็นต้นไป คุณจะมีรายได้ 98,300 บาทต่อเดือนไปตลอด ในเดือนที่ 2 เป็นหน้าที่ของ 3 คนที่คุณแนะนำมาในเดือนแรก ที่จะต้องทำตามเงื่อนไขข้อเดียวของเรา เพราะฉะนั้นในเดือนที่ 2 คุณจะมีคนเพิ่มเข้ามาใหม่เป็น 9 คน 24 Pay Turn บอกว่า 9 คนนี้เป็นคนที่คุณไม่ได้แนะนำเอง 24 Pay Turn จะจ่ายให้ 20 บาทต่อคน เพราะฉะนั้นในเดือนที่ 2 คุณจะมีรายได้ที่เกิดจาก 9 คนที่เข้ามาใหม่ คือ 180 บาท คุณเก็บขึ้นมา 80 บาท เหลือไว้ 100 บาทเป็นค่าบริการเดือนถัดไป ในเดือนที่ 3 คุณจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มเป็น 27 คน เพราะฉะนั้นในเดือนที่ 3 คุณจะมีรายได้ที่เกิดจาก 27 คนคือ 540 บาท คุณเก็บขึ้นมา 440 บาท เหลือไว้ 100 บาทเป็นค่าบริการเดือนถัดไป และตั้งแต่เดือนที่ 4 ถึงเดือนที่ 8 คุณจะมีรายได้เพิ่มขึ้นดังนี้ค่ะ มาถึงเดือนที่ 9 คุณจะมีรายได้มาจากค่าบริการรายเดือนของเครือข่ายในกลุ่มคุณทั้งหมดตั้งแต่เดือนที่ 1 ถึงเดือนที่ 8 รวมกัน ซึ่งนั่นก็คือ 9,840 คน เมื่อ 9,840 คนชำระค่าบริการรายเดือน 100 บาท 24 Payturn จะจ่ายค่าตอบแทนจากการชำระค่าบริการรายเดือนให้คุณ 10 บาทต่อคน เพราะฉะนั้นตั้งแต่เดือนที่ 9 เป็นต้นไป คุณจะมีรายได้ 98,400 บาท และเช่นเคย คุณเก็บขึ้นมา 98,300 บาท เหลือ 100 บาท ไว้เป็นค่าบริการในเดือนถัดไป และนี่คือที่มาของรายได้ 98,300 บาทต่อเดือนของคุณ
สวัสดีครับ ความแตกต่างระหว่างธุรกิจ MLM กับ 24 ตัวนี้นะครับ ข้อแตกต่างครับ ผมจะจากดูจากลักษณะภาพครับ ผมจะให้เห็นว่าความสำเร็จจะอยู่ด้านบนคือ 24 นะครับ ทำไมถึงมั่นใจว่า 24 ต้องสำเร็จ ก็เพียงแค่เงินลงทุนเพียง 350 บาทนะครับ รักษายอด 100 บาท เพื่อสมาชิกนะครับ และระบบงาน ครับผม แนะนำคนใหม่มาใช้ระบบค่าใช้จ่าย เราไม่ได้แนะนำสินค้านะครับ ได้รับเงินสูงสุดถึง 98,300 บาทต่อเดือน อันนี้คือสูงของ 24 แล้ว ได้ไวได้เร็วได้แน่นอนครับ เพียงเงินแค่นี้เท่านั้นนะครับ เราลงทุนแค่นี้ได้เงินขนาดนี้ ลงทุนครั้งเดียวครับ 350 บาท ไม่ต้องลงทุนซื้ออะไรเพิ่ม เราแค่ นี่ฮะสมาชิกทุกเดือนเฉยๆเดือนละ100เพื่ออะไร เพื่อได้เงินกลับมาหลักหมื่นนะครับ เป็นผมผมยอมเสียครับ เนี่ยแหละครับ ผมจะบอกว่า เอ๊ะทำไมต้องวิ่งเข้าเส้นชัย 90,000 กว่าบาท เอ๊ะ แล้วมันจะได้เงินหลักล้านยังไง ถ้าคนเราได้เงินหลักหมื่นเนี่ยครับ ถึง 90,000 กว่าบาทแล้ว จะอยู่นิ่งหรือเปล่าครับ สำหรับผมเองไม่อยู่นิ่งครับ ผมได้เงินหลักหมื่นขนาดนี้ ผมคงต้องไปซื้อธุรกิจแฟรนไชส์หรือจะเป็นธุรกิจของตัวเองที่ตัวเองอยากทำมา เราก็พยายามทำจากจุดเล็กๆ สักหลายๆจุด เราก็รับประกันครับ เราจะได้หลักล้านแน่ๆ เราเพียงแค่เงินหลักนี้นะครับ หลักหมื่น เรามีร้านเป็นของตัวเองแน่นอนครับ อีกไม่นาน เงินหลักล้านรอเราอยู่แน่ โดยเพียงแค่เราทำธุรกิจ ของเราเองนะครับ ไม่ใช่ธุรกิจเครือข่าย จมจ่ออยู่กับมันจนเป็นปีๆ แล้วเราก็ได้เงินหลักล้าน เมื่อไหร่ครับจะได้ เพราะว่า MLM ทั่วๆไปเนี่ยฮะ ผมบอกเลยครับว่าลงทุน ไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทขึ้นไป รักษายอดก็แพงอะครับ อีกอย่างฮะสินค้าครับ สินค้าก็ขายไม่ออก กินก็ยังไม่หมด ยังได้ของมาเพิ่มอีก นั่นนะฮะ มันถูกแล้วเหรอครับ ผมว่ามันไม่เหมาะนะครับและยังไม่พอก็เวลาเราไปแนะนำคนนะแล้วแนะนำคนมาใช้สินค้าของเรา แล้วกว่าจะได้ครับมันนานมาก บางคนก็เกลียดเราไปเลยเพื่อนที่รักกลายเป็นเพื่อนที่เราเพื่อนที่เกลียดเราไปเลยครับ คุ้มหรือเปล่าครับที่เราทำ MLM ทั่วๆไป ดีกว่าไหมครับ 24เนี่ยครับลงทุนเพียงแค่เล็กน้อย สำเร็จหรือไม่สำเร็จอย่างน้อยก็350ดีกว่าเป็นหลักหมื่นหลักพัน นะครับ ถ้าได้ สามารถเอาเงินก้อนนี้ครับ 90,000 กว่าบาทนะครับ ไปลงทุนธุรกิจของเราเองก็ได้ด้วย ทุกคนลองตัดสินใจนะครับว่าจะอยู่กับความสำเร็จหรือจะอยู่กับความล้มเหลว ที่คิดไม่ออกหาทางแก้ไม่ได้ว่าจะทำยังไง ได้รับเงินสูงสุดถึง1 ล้านบาท1 ล้านอัพครับ upline แล้วก็บอกว่าได้แน่นอนไม่ต้องกลัวแล้วเสียไปเท่าไหร่แล้วได้กลับมาบ้างแล้วยัง ผมถามแค่นี้นะครับ ทุกคนนะครับ ตอบผมได้เลยครับ บางคนบอกว่าได้ แล้วแล้วเสียเท่าไหร่ ได้แล้วแล้วกี่ปีแล้ว ได้แล้วอ้าวถ้าคุณได้โอเคดีแล้วคุณจะได้อย่างนี้ต่อเนื่องไหม ลูกทีมคุณทุกคนจะเสียเงินหลักหมื่นหลักพันต่อเนื่องไหมผมถามแค่นี้ มันยากนะครับ คุณคงรู้นะครับว่าธุรกิจ MLM ทั่วไปคนจากธุรกิจนี้ไปนานและเยอะมากแค่ไหน แล้วเจ้าตัวเนี่ยฮะ เจ้า24รักษาแค่100 บาท ผมจกให้ตอนนี้ยังได้เลย100ใครๆก็หาได้ ผมเดินไปหาแม่แม่ครับขอ100แม่ก็ให้ ยาย100ก็ยังให้ น้ำมันวันหนึ่งอ่ะผมก็เติม100อยู่แล้ว อันเนี้ยเติม100แลกกับเงินหลักหมื่น ผมยอมไอ้น้ำมันเนี่ยผมเติมไปแลกกับรถเพื่อให้ผมขับ ผมก็ยอม แต่ถ้าเกิดให้ผมเติมให้ผมเสียอะไร100แล้วผมไม่ได้อะไรกลับมาผมไม่ยอม เนี่ยฮะ100สำคัญนะครับ แค่100เดียวเราก็ได้เงินหลักหมื่น แต่อันข้างล่างนะฮะ กี่บาทครับ แล้วเราเสียไปเราได้สินค้านะอย่าลืมสินค้าอันเก่าก็มีอยู่ ยังไม่หมดเลย ข้างบน100มึงเสียไปเพื่ออะไรเพื่อเงินครับ เงินต่อเงินนะครับ และเพื่อสมาชิกเพื่อระบบงานด้วยครับ สำคัญนะครับเพราะข้างบนเราไม่ใช้สินค้าเราใช้แค่ระบบเท่านั้น ข้างล่างคือสินค้าข้างบนคือระบบงาน ลองตัดสินใจเอาเองนะครับว่างาน MLM ทั่วไปออนไลน์หรือไม่ออนไลน์ก็ตามนะครับ กับงาน 24 เนี่ยฮะ ที่ผมกำลังแนะนำ อยู่ที่คุณว่าคุณจะทำยังไง ถ้าคุณไม่มั่นใจผมมีคนหนึ่งให้ดูครับ แล้วคุณจะมั่นใจเหมือนผม เพราะผมดูเขามานานมากครับ คนนี้ครับ เขาชื่อบอยครับ เขาทำงานใน Facebook ทำงานตัวเนี้ยครับไอ้เจ้า 24 ไปโพสต์ตามที่ต่างๆหรือเปล่ามีครับ ทั้งคนเกลียดทั้งคนชอบมีทั้งสองประเภทมีทั้งคนชักชวนไปบริษัทอื่น แต่เขาก็ทำครับ เขาทำในบอร์ด ใน Facebook ในเว็บของเขาต่างๆเขาทำมาเก่งมากเลยนะครับคนนี้ ผมดูเขามานานครับผมอยากจะรู้ว่าใครจะเป็น upline ผมได้ต้องเก่งจริง ผมอยากรู้ว่า คนนี้เก่งหรือเปล่าดูตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วครับไอ้ที่ผมเอาเดือนธันวานะฮะ เดือนที่ผมดู เขาทำมาได้ประมาณรวมๆแล้วก็ 15-16 เดือนได้แล้วครับตั้งแต่เดือนตุลาของเขาแล้วครับตุลาเดือนที่แล้วไอ้ปีที่แล้วครับอันนี้เดือนธันวาปีที่แล้วนะ รวมแล้วมาถึงเดือนตุลาปีนี้ครับ รวมๆแล้วรายได้เขา 519,240 บาทแล้วอะครับ คือเขาได้แล้วอะตั้ง 500,000 แล้วอะครับ ถ้าสมมุติว่า ในเดือนธันวาครั้งแล้วครั้งที่ผ่านมาที่ปีที่แล้วเนี่ยผมทำพร้อมกับเขาผมทำกับเขาตอนนี้ผมสนใจเขา ผ่านมาถึงจนกระทั่งถึงเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาเดือนตุลาเดือนปีเนี้ยฮะ ผมจะได้หลักแสนเท่าเขาแล้ว แต่ผมมัวแต่ลังเลครับว่าจะเอาหรือไม่เอาดี เนี่ยฮะ คุณจะลังเลหรือคุณจะทำเลยถ้าคุณทำเลย คุณก็จะได้หลักแสนภายในไม่กี่เดือนเหมือนกับ คนคนนี้ครับ เขาชื่อบอยนะครับผมเองลังเลครับ ทุกวันนี้ผมยังไม่ได้ แต่สักวันผมจะได้เหมือนเขาให้ได้ ยังไงนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับมาอยู่ทีมเดียวกับผมนะครับ ขอให้เป็นชาวเชียงใหม่ครับก็ถ้าเป็นชาวเชียงใหม่นะครับสมัครแล้วก็โทรหาผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะมาประชุมกันแล้วก็อาจจะเป็นแบบ งานจัดงานประชุมใหญ่ๆสักครั้ง สองครั้งหรือจะ จัดกลุ่มเดินลุยหากันหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับเราจะได้ประสบความสำเร็จเร็วขึ้น ดีกว่าในอินเทอร์เน็ตอย่างแท้จริงครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับเชื่อมั่นนะครับว่าอยู่ทีมผม ผมจะพาไปถึงฝัน แล้วเราอนาคตเราจะมาร่วมธุรกิจ บริษัทตั้งบริษัทอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับสินค้า แต่ไม่ใช่ MLM นะครับขายของอะไรพวกนี้ครับหรือจะเป็นร้านค้าแฟรนไชส์เราอาจจะมาร่วมหุ้นกันก็ได้ ยังไงก็ขอให้ทุกคน มั่นใจนะครับว่า 24 ให้คุณได้แน่นอนครับ แล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ